พี่มีอะไร พี่มีอะไรก็ตอบ
เอาหลบหน่อยครับ อยากออกกล้องเหรอ
น้อง
ลงเต้นนะครับพี่ป๊อกสวัสดีครับ
รัฐมนตรีคะตอนนี้ในเรื่องของการทำหน้ากากตอนนี้เองคืบหน้าคืบหน้านี่คือ
เอาไม้ตามหน่อยไม้ตามหน่อย
หน้ากากทางเลือกที่เราให้ ท้องถิ่นร่วมกับทางกรมการปกครองได้ดำเนินการในขณะนี้ ล่าสุดเนี่ยนะครับในขณะนี้การฝึก ฝึกเจ้าหน้า วิทยากรกันแล้วกันนะที่จะดำเนินการโดยใช้ฐานของหมู่บ้านเป็นเอาคนจากหมู่บ้านมามาผลิตมามาสอนเนี่ยนะ ก็มีความคืบหน้าก็ได้ประมาณแสนกว่าคนแล้วทั้งทั้งประเทศก็มีความคืบหน้า เมื่อวานนี้ก็มีการสั่งจ่ายเงินลงไปถึงคลังจังหวัดแล้วนะครับในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นขั้นตอนของที่จะให้เงินไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อเงินไปถึงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดซื้อจัดจ้างได้ นะครับซื้อของซื้อของได้เพราะเงินที่ไปเนี่ยเป็นเงินค่าค่าของค่าวัสดุ นะ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็น่าจะถ้าใครทำได้เร็วก็จะน่าเริ่มผลิตได้ในในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าแล้วก็จะทำเร็วที่สุดเลยซึ่งความคืบหน้าของการดำเนินการ สรุปแล้วก็ก็พร้อมที่จะทำนะก็มีพร้อมมากพร้อมน้อยก็ทำไปนะ ก็คงจะไม่มีปัญหาผมคาดว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีการเริ่มผลิตแล้วนะ
ตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องของการกักตุนหน้ากากอะค่ะในส่วนของเราดูแลยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการกักตุนนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดโดยอำนาจหน้าที่นะกับเจ้าที่ตำรวจ ตรวจสอบ ในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่ทราบนะครับ จำนวนร้านค้าที่เราไปตรวจสอบเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ยก็จะมีของอยู่ไม่กี่ล้านนะ แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องกักตุนอย่างเดียวต้องสังคมต้องเข้าใจว่า ทั้งประเทศเนี่ยเมื่อเอาหักที่จะต้องให้กับพวกบุคลากรทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือวันหนึ่งประมาณหกแสนอันกระจายไปทั่วประเทศ จะกี่พันล้านก็นั่นแหละหารไปมันก็ได้แค่นั้น มันก็อาจจะไม่ใช่กักตุนทีเดียวนะบางแห่งก็ ก็ไม่มีของแล้วนะ หกแสนชิ้นเนี่ยต่อวันเนี่ยมันจะให้ไปทั่วประเทศยังไงก็ไม่ได้ เอาเจ็ดสิบหกหารก็ไม่ได้อยู่แล้วนะนะ ถ้าเอาจำนวนล้านเป็นพันๆล้านไปหารก็ยิ่งไม่มีของหนักเข้าไป นะ ให้ให้รู้ให้ทราบว่าประเทศอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่จ่ายเขาไม่ขายเลยเขาให้บุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวนะ ถ้ายังฝันว่าจะต้องให้ผู้คนไปหาซื้อได้เนี่ยจะได้รู้คนจะได้รู้ว่ามันไม่มีหรอก นะ ก็จำนวนมันผลิตได้แค่นั้นเต็มที่เลยมันแค่นั้น นะ เพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็จะตามตรวจสอบ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามหน้าหน้าที่คือคนที่มีอำนาจคือพาณิชย์ อาจจะสุ่มตรวจที่ใดที่หนึ่ง ถ้าทราบข่าวนะถ้ามีการกักตุนก็ดำเนินการตามกฎหมายถ้ามีการกักตุน แต่ก็ตรวจสอบเสมอว่าขณะนี้ที่ใดมีของไม่มีของตรวจสอบทุกวัน
แล้วส่วนกรณีการให้ท้องถิ่นในการช่วยที่กันในการตรวจสอบและก็ติดตามผีน้อยหรือว่าคนที่อันนี้ล่ะคะ
เอ่อเรียกว่าอืม ผมใช้ว่าแรงงานที่เข้ามาดีกว่านะไม่ตั้งชื่อกันมัน คนไทยทั้งนั้นนะนะ กลับไปกับภูมิลำเนากับบ้านเกิดเมืองนอนของแต่ละคนทั้งนั้นนะ ก็ไปพักเพื่อตรวจสอบดูนะ ตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ ขณะนี้ถ้าเอาที่แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่เข้าก่อนวันที่แปด กุมภานะก็มี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนที่เข้ามาแล้ว รายชื่อทั้งหมดเนี่ยไปถึงเพิ่งถึงเมื่อวานนี้ไปถึงแต่ละจังหวัด ไปถึง สาธารณสุขจังหวัดว่างั้นเถิดขณะนี้ก็กำลังตรวจสอบ กับทางกรมการปกครองหมายเลขสิบสามหลักว่าอยู่ที่ใดบ้างอย่างไรนะแล้วก็คงจะไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านเนี่ยได้ไปดูแล้วก็ พูดคุยกับเขานะ อย่างไรก็ตามในส่วนนี้อยากให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบ ว่าใครที่เข้ามาก่อนวันที่แปดเนี่ยก็ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านเพื่อเขาจะได้ไปรู้มาตรการว่าไม่มีอะไรมากหรอกนะก็ไปอยู่ในที่พัก ทางอสมก็จะไปตรวจ ร่างกายเป็นประจำสรุปทุกวันว่าเป็นอย่างไร นะก็จะไปไหนมาไหนไม่สะดวกเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรก็ เป็นที่เราเรียกว่าเป็น home quarantine นะคืออยู่ที่บ้านแต่สาธารณสุขเขาจะไปดูไปดูไปแลกรรมการหมู่บ้านก็จะไปดูไปแล ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะอย่างไรตาม อย่างที่ผมเรียนแล้วตอนนี้เราทราบชื่อแล้วเราก็กำลังตรวจสอบไปภูมิลำเนา เอาเนี่ยส่งต่อจากจังหวัดเนี่ยไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านของใครไปตามดูที่บ้าน นะหรือถ้าจะให้ดีที่สุดตัวเขาเองนะไปคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านซะ ก็ ในส่วนนั้นส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่เข้ามาหลังวันที่แปด เข้ามาแปดกับเก้าก็จำนวนไม่มากนะหรอกที่ที่ไปควอรันทีนนะ อ่าสี่สิบคนมั้ง แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เข้ามาอีก น่าจะ น่าจะร้อยกว่าคนนะ ขณะนี้ก็กำลังดำเนินการที่ส่งไปยังพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ทั่วประเทศนะ ที่จะไป ไปพักเพื่อตรวจสอบ ดูว่าเป็นอะไรหรือไม่อย่างไรเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในประเทศเรา ใหญ่ๆก็แค่นั้นผมอยากให้ สื่อช่วยกันนะว่า ผมว่า ทำไมต้องไปตั้งชื่อให้มัน ไปมองในแง่ไม่ดีก็คนไทยทั้งนั้นก็ไปหากินลำบากบ้างทุกข์ยากบ้างก็ไปทำหมากิน ยิ่งเรียกชื่อให้มันแปลกแยกเขาก็ยิ่งทำอะไรแผลงๆก็อยู่กันแบบคนไทยนะไม่ใช่ต่อให้เขาติดยังไงก็ต้องอยู่ในแผ่นดินนี้คุณจะเอาไปไว้แผ่นดินไหนในโลกนี้ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ในแผ่นดินนี้ นะอาจจะอยู่จังหวัดเลยจังหวัดอุดรบนไหนก็ต้องอยู่นะ ตามภูมิลำเนาของเขานั่นแหละก็เรียกกันให้มันดีๆหน่อย แล้วก็พูดจาปราศัยให้มันดีบ้านเมืองไม่ได้ ยังไม่ได้วิกฤตถึงขนาด มองหน้าแล้วมันติดโรคกันที่ไหนนะ มันก็มีวิธีที่จะอยู่ร่วมกันนะ สื่อก็ช่วยกันดีกว่าผมว่าสร้างสังคมที่ดีผม
ท่านคะ
ไปกัน
ถามถามถึงสถานะพรรคร่วมนิดนึงหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์เขาลายหลุดมาบอกไม่อยากพายเรือให้โจรนั่งตรงนี้สถานการณ์พรรคร่วมเราตอนนี้เป็นยังไงและได้พูดคุยหารือกับนายกหรือว่าพลเอกประวิตรได้มีการพูดคุยบ้าง
ผมเห็นคุณถามที่อะไรยาวมากนะ อันดับแรก คุณต้องรู้ว่าคนที่รับผิดชอบรัฐบาลไม่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้คือท่านนายกรัฐมนตรีการปรับครม.เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนี่เป็นพื้นฐานก่อน ถามว่าถ้าสมมติให้ผมวิพากษ์ซึ่งผมไม่อยากพูดมันควรจะจบแค่นั้นละเป็นเรื่องท่านนายก คุณถามมาผมก็อยากเสนอความเห็นบ้างว่า ก็อาจมีการคุยกันนะระหว่างพรรคร่วม แต่คุณคิดไหมว่าพรรคร่วมเนี่ยควรจะปรับ ในพรรคของตัวเองหรือข้ามพรรคไป ผมคิดนะมันก็อยู่ที่มารยาทของการที่จะคิดที่จะคุยกับท่านนายกถ้าอยากจะคุยนะแต่อำนาจเป็นท่านนายกนะ นะ ถ้าพรรคอยากจะปรับพรรคตัวเองก็ไปพูดไปคุยท่านนายกก็อาจจะได้ท่านจะปรับไม่ปรับก็เรื่องของท่านนายก แต่ถ้าสมมติว่าจะ ข้ามพรรคผมว่าก็ต้องไปดูนะความเหมาะความควร แล้วที่สำคัญต้องมองต่อไปว่าแล้วที่ว่าเนี่ยพูดในนามพรรคหรือเปล่า นะผมว่าให้มันมีหลักคิดให้มันดีๆดีกว่า ได้ไหม ผมตอบหมดแล้วเนี่ยถ้าคุณเข้าใจไม่เข้าใจถ้าถามอีกทีก็แสดงว่าไม่เข้าใจ
แต่แต่สถานการณ์ของรัฐบาลขณะนี้ค่ะ ก็ถูกแบบเหมือนประชาชนเรียกร้องว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องท่านนายกเป็นคนคิดท่านผมกับทวนไปแล้วไม่ใช่คุณไม่ใช่ผม สถานการณ์ก็ทำงานไปธรรมดา ข่าวที่มาคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้เรื่อง น่าจะเป็นข่าวพวกอะไรกันไม่รู้คุณก็เห็นผมก็ติดตามฟังก็อะไร ก็ดีนะไม่ว่างไปวันหนึ่งยุ่งกับไอ้หน้ากากไอ้ของปลอมอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ คนคนเขาดีๆเข้ามาพูดให้ฟังว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้สองร้อยล้านจะไปเอาที่ไหนมาตุนก็มันผลิตได้แค่นี้มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วถ้าเกิดขายไม่ได้เอาเงินที่ไหนมาสองร้อยล้านมันเป็นไปไม่ได้เขามีคนเขาพูดก็ไม่ฟัง สื่อก็บอกสถานการณ์เป็นนู้นเป็นงี้ สถานการณ์ยังธรรมดาสถานการณ์ที่ไม่ดีคนที่มัน ยุ่งกับมีเดีย ยุ่งกับสื่อเชื่อกันในสิ่งที่มันไม่มีเหตุมีผล ที่มันผมว่ามันไม่ดี ผมว่ามันก็ต้องเดินไปในสภาวะนี้หลายประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้ โควิดเขาก็เป็นอย่างนี้น้ำท่วมน้ำแล้งเขาก็เป็นกันอย่างนี้เศรษฐกิจโลกก็ก็เป็นกันอย่างนี้มันก็ลำบากก็ยากเข็ญก็สู้กันไปเพียงแต่ประเทศใดจะจิกตีกันภายในกันมากแค่ไหนยังไง เอาแล้วนะ
ท่านครับการที่ปชปฮะสสเขาใช้
ผมพูดไปแล้วไง
ไม่การที่เขาเอาจังหวะเนี้ยฮะมาแสดงความคิดเห็นให้ร้ายอย่างเงี้ย
ผมพูดไปแล้ว ผมพูดไปแล้วผมพูดหลักการไปแค่เมื่อกี้พอแล้วนะ ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ทางนายกรัฐมนตรี นะใครจะมีควรจะหารือแค่ไหนผมได้อธิบายความไปแล้วพอแล้วนะ
แต่ในในในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเองนี่ควรเขาควรมีอนุญาตต่อไปแบบ
ผมอธิบายไปแล้วนะ
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้ค่ะขอสอบ
งั้น รบกวนขอทางนิดนึงครับ
เรื่องของการที่จะมีแนวความคิดที่จะช่วยเหลือ ด้านเศรษฐกิจ พี่น้องประชาชนก็เริ่มตั้งแต่ครม.เศรษฐกิจเนี่ยเสนอแนวความคิดว่าน่าจะมี สองเรื่องด้วยกันคือลดค่าน้ำประปาไฟฟ้านะ แล้วก็ให้ผ่อนได้สำหรับใครที่มีปัญหานะ ทาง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 ครม.เศรษฐกิจก็รับหลักการ แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปคณะกรรมการที่ส่วนเกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการผมยกตัวอย่าง ในส่วนของ คณะกรรมการพลังงานก็ไปพูดถึงว่า จะลดค่าไฟให้กลุ่มใดบ้างลดจำนวนเท่าไหร่ ใครที่มีหนี้สินจำนวนกี่วงรอบบินจะให้ผ่อนได้อะไรทำนองเนี้ยเสร็จแล้วก็จะเสนออันเนี้ย มาเข้าครม.อย่างไรก็ตามผมก็ทราบมาอีกว่ามีข้อเสนอของภาค ธุรกิจเขาต้องการที่จะให้ คืนเงินค่าประกัน ค่าใช้ไฟฟ้า หลายคนไปเรียกว่าค่าประกันมิเตอร์ มิเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องของ เป็นส่วนที่การไฟฟ้าต้องสองการไฟฟ้าเขาซื้อเป็นสมบัติของเขาไม่ใช่สมบัติของประชาชน สิ่งที่เขาเอาเก็บเงินไปไปเป็นค่าประกันการใช้ไฟส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนฐานประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าเดือนสองเดือนประมาณนี้เช่นมิเตอร์ขนาดเล็กสุดที่ชาวบ้านเขาใช้ใช้กันห้า ห้าแอมป์นี้ก็ประมาณห้าร้อยบาท สิบห้าแอมป์นี้ก็มันจะพันสองพันนะนะเขาก็เก็บเงินส่วนนี้ไป สำหรับใครที่ใช้ไฟแล้วไม่จ่ายเงินเขาก็จะหักจากเงินส่วนนี้ อันนี้ไม่ใช่เงินประกันมิเตอร์ประกันค่าใช้ไฟเพราะทุกคนใช้ไฟก่อนแล้วไปจ่ายทีหลัง สำหรับคนที่ไม่จ่ายไฟก็เป็นธรรมดาเหมือนธุรกิจอื่นๆเหมือนซื้อรถซื้ออะไรอะผ่อนนะ คนใช้ไฟก็ไม่ใช้เยอะก็ไม่จ่ายเงินเยอะหนี้สูญเยอะ นะถ้าสมมุติว่า ค่ะถ้าคณะกรรมการพลังงานเสนอเข้ามาในครม.ครม.อนุมัติก็ดำเนินการได้จ่ายได้แต่ จะจ่ายคืนเฉพาะเจ้าของเงินนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วบางทีคนที่ไปมัดไปไปประกันไว้ครั้งแรกเนี่ยมันเปลี่ยนตัวไม่ให้จ่ายเจ้าบ้านปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะเข้าใจว่าจ่ายคนคนในขณะนี้ไม่ใช่ ถ้าเป็นคนเดิมก็จ่ายคนนั้นแหละ ถ้าเปลี่ยนคนไปแล้วก็ไม่ได้จ่ายต้องไปจ่ายคนนั้น นะ อันนี้ก็มีแต่ต้องรอให้เข้าครม.กันนะ ถ้าทราบมาว่าก็มีนั่นแหละจะขอลด ค่าน้ำค่าไฟ จำนวนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันมาลดให้กลุ่มใดบ้าง จะชะลอหนี้ให้กลุ่มใดบ้าง แล้วก็จะคืนเงินค่ามิเตอร์เนี่ยให้กลุ่มใดบ้าง นะ ค่าที่เรียกค่ามิเตอร์เนี่ยแต่จริงๆเป็นค่าประกันการค่าใช้ไฟ ที่เขาประกันไว้ก็มีนะทุกเดือนก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนี่นี่ศูนย์
แต่ค่าน้ำวันนี้ยังใช่ไหมคะค่าประปา
เอ้า ก็บอกเลยครับว่าถ้าเสนอมาเข้าครม.ผมผมไม่ทราบ คณะกรรมการ ทางทางกระทรวงการคลังที่เสนอในครม.เศรษฐกิจเนี่ยอยากได้ลดก็ไปตั้งมาอยากลดกลุ่มไหนบ้างที่ผมเรียนกลุ่มใดบ้าง ลดกี่เดือน ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ามา เดี๋ยวว่าพอจะเข้าครม.เขาก็ต้องถาม ถามมาที่หน่วยงานนั้นๆ เขาก็จะเสนอความเห็นให้ฟัง ตามขั้นตอนนะนะ อืม
ครับขอบคุณครับ ถามกูเลยว่ากูเหนื่อยไหม
อืม
เออ เออ
ไอ้ปอบนั่นก็กัน
การ
โอ้โหเรียวไมเคกับบานแม่ง
เหี้ยไอ้จัก เออ ไอ้เหี้ยก็ติดมาเลยถือไม่สบายเลย เหี้ยเหงื่อไหลลงม่อง